สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ วันนี้นะคะเราแนะนำรถดีๆนะคะ ให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ รถยนต์ปี 04 เกียร์ออโต้ เครื่องดี สีสวย เกียร์ดีนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะทุกท่าน ราคาไม่แรงค่ะ คันนี้เพียง 75,000 บาทเท่านั้นนะคะ ล้อด้านหลังเป็นล้อกระทะนะคะ ก็ตามรูปนะคะทุกท่าน สีสันรอบคันนะคะ พอได้อยู่นะคะ ยังสวยๆเงาๆอยู่นะคะ ไม่น่าเกลียดนะคะ ราคาเพียง 75,000 บาท เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะ สามารถนัดดูรถทดลองขับเพื่อประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ค่ะ ถ้าถูกใจ ยังไงนะคะ ก็ไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ เรามาแนะนำไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ